รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คมคิด คนเกษตร คมคิด คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี
จากการที่พี่มนต์ไปอบรมในเรื่องของ Vero Model สิ่งไหนที่มันมีคุณค่าแล้วก็ลอกเลียนแบบได้ยากมีการใช้ประโยชน์น้อยอะไรตรงนี้ค่ะมันทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองทบทวนตัวเองแล้วมันเกิดประโยชน์มันเกิดประโยชน์กลายมาเป็นในเรื่องของสวนทองมนโมเดลซึ่งสวนทองมนโมเดลเนี่ยมันจะเป็นโมเดลเล็กๆที่ชุมชนเอากลับไปทำแต่คุณเริ่มฐานใดฐานหนึ่งก็ได้เอากลับไปทำมีผลผลิตเอามารวบรวมกันตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็ที่อื่นกับเครือข่ายเรามีเครือข่ายเราไม่จำเป็นจะต้องทำทุกเรื่องพอนะถึงตรงนี้มันก็เป็น บี ยู แต่ละ บี ยู ออกมา
อา
คุณณรงค์ก็เป็น บี ยู เรื่องชันโรงพี่นาก็จะเป็น บี ยู เรื่องใบ
ค่ะ
ผ้าพิมพ์ใบไม้
อืม สวัสดีค่ะคมคิดคนเกษตรวันนี้นะคะเราจะพาไปติดตามการขยายผลความสำเร็จของสวนทองมนโมเดลไปสู่สมาชิกในชุมชนกันต่อค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
พี่ณรงค์นั่นเองนะคะซึ่งพี่มนต์บอกว่าถ้าเกิดจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของฐานชันโรงเนี่ยต้องมาคุยกับพี่ณรงค์เลย
ครับ ใช่
ซึ่งพี่ณรงค์ก็คือเป็นน้องชาย
ครับถูกต้องใช่ครับ
ของพี่มนต์นั่นเองค่ะก่อนอื่นอยากถามก่อนเลยว่าทำไมพี่ณรงค์ถึงมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงชันโรงอะ
อ่า ผมได้มานอนอยู่บ้านหลังเล็ก ๆ ตรงเนี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเขามาทำรังอยู่บนชายคาบ้านนะครับ
อ๋อ
นั่นก็คือเป็นที่มาของการสืบ สืบเสาะแสวงหาว่า เอ๊ะ แมลงชนิดนี้มันทำหน้าที่อะไรนะครับ มันมีบทบาทอะไร
อ๋อ
นำโทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วก็มาเรียนรู้ว่า เออ คำว่าแมงขี้สูดมาจาก
อ๋อ
อะไร ก็เป็น แมลงชนิดหนึ่งของผึ้งนะครับที่มีชื่อว่าชันโรงหรือชันืรงค์นะครับเริ่มก้าวเข้าไปสู่การอบรมนะครับ
ค่ะ อ ม อืม ค่ะ
การโครงการของเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อืม อืมตอนนั้นที่พี่ณรงค์บอกว่าหาข้อมูลแล้วเราไปเจอเรื่องอะไรที่มันทำให้รู้สึกมหัศจรรย์เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้คะ
นะครับ ความอลังการในรังเขามากนะครับมีอะไรบ้างล่ะมีน้ำหวานอ่าน้ำหวานซึ่งเป็นน้ำผึ้งซึ่งมีประโยชน์ด้วยนะครับ
อ๋อ ว้าว อา
มีประโยชน์น้ำหวานนะครับมีถ้วยเกสรรวมถึงมีรัง
อืม ค่ะ
รังที่สร้างด้วยจากชันไม้
อืม
นะครับแล้วชันเนี้ยนำเอาไปทำอะไรนะครับในบทการวิจัยเนี่ยบอกว่ารังเนี่ยมีประโยชน์มากเนื่องจากว่าเขาเป็นชันที่มีสารต่างๆมีความสำคัญนะครับในการนำเอาไปแปรรูปนะครับไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้
อา อ๋อ โอ้
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นชันโรงคะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงผึ้งอื่น ๆ ได้ไหมคะ ผึ้งมิ้มเอย ผึ้งอย่างอื่นเอย อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าชันโรงก็เป็นผึ้งชนิดหนึ่งเขาเรียกผึ้งจิ๋ว
ค่ะ
นะครับเขาจะมีข้อจำกัดซึ่ง สามารถเลี้ยงและดูแลได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไป สนใจว่าเขาจะ ต่อยไหม
อืม
เขาจะมีพิษไหมเขาจะทำร้ายเราไหมซึ่งเขาอยู่ร่วมกันกับชุมชนกับมนุษย์เราเป็นเวลาเนิ่นนานนะครับในแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนนี่มีอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ให้ความสำคัญกับเขาเพราะว่าความสำคัญของเขาเขาคือช่วยผสมเกสร
อืม อา
นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาทำหน้าที่ผสมเกสรนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสิ่งที่จะได้นำกลับมา ใช้ในรังของเขาต้อง
ตัวชันโรงไม่มีเหล็กในถูกต้องไหมคะ
ไม่มีเหล็กในครับใช่
อาปลอดภัยด้วยไม่ต้องคอยกลัวว่าเขาจะต่อยเราหรือเปล่า
ปลอดภัย ใช่
คราวนี้อยากเห็นแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น
ครับ
เป็นบ้าน
ถูกต้อง
ของชันโรงเนาะ
ครับ
ที่พี่ณรงค์บอกว่าข้างในเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจอีกเยอะ เป็นสิ่งที่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ณรงค์เองก็อยากรู้ตอนนี้หนูเองก็อยากรู้แล้วเหมือนกันว่าหน้าตาบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
แล้วข้างในจะมีอะไรบ้าง
ด้านในเขาจะมีเรื่องของกลุ่มไข่นะครับไข่อ่อนไข่แก่
ค่ะ ก็ยังมีแยกฝั่งกันอยู่
เรื่องของ ถ้วยน้ำหวานที่อัดแน่นนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะจำนวนผึ้งงานเนี่ยสำคัญนะครับเขาจะหาอาหารได้มากน้อยก็คือกลุ่มผึ้งงานนะครับ
อ๋อ เขาคืออยู่เต็มกล่อง แล้วก็เดินวนไปวนมาเต็มไปหมด่เลยค่ะ
ใช เขาเขาทำหน้าที่ของเขาทุกตัวนะฮะมีบทบาททำหน้าที่เลี้ยงตัวอ่อนเลี้ยงดักแด้เลี้ยงตัวเองด้วยนะครับบินไปหาอาหารได้ก็ทำงานกันไป
อืม ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ
ในบ้านหนึ่งหลังนี่เขาอยู่กันประมาณกี่ตัวได้คะ?
โอ้มากมายเลยครับแทบจะไม่อยากจะนับเลยหลักหมื่นครับ
<laughs> นับไม่ถ้วน
ถูกต้องนะครับเพราะว่ากลุ่มคือเขาไม่ทิ้งรังฉะนั้นวงจรของเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับพอตัวแก่แก่เกินเขาก็จะเสียชีวิตไปนะครับตัวเป็นไข่เขาก็จะสร้างไข่เป็นดักแด้เป็นตัวผึ้งงาน
เออเพราะเขาตัวเล็กมากเลย ค่ะ อา ตัวใหม่ก็มา อา
วนเป็นวัฏจักรวนในลูปของเขา
ค่ะแสดงว่าบ้านเขาหนึ่งหลังคือสามารถใช้ได้ต่อเนื่องไปยาว
ใช่
ๆ เลย
ถูกต้องครับ
อืม แล้วอย่างตรงนี้อะคะ
อันนี้เป็นชันครับชันที่เราสามารถจัดเก็บได้เหมือนกันนะครับชันนี้นำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างในทางการแพทย์นะครับในการทำเครื่องสำอาง
อัน อ๋อ อืม
นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อย่างหนึ่งรังเนี่ยเราแยกขยายโดยการนำไข่อ่อนไข่แก่แล้วก็น้ำหวานถ้วยเกสร
ค่ะ
อ่าอย่างละครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนำมาใส่กล่องใหม่
อืม อ
นะคืรับ
มเหมือนเป็นการขยายพันธุ์ให้เขา
ฉะนั้นผมก็จะได้น้ำหวานอีกหนึ่งส่วนที่จะเป็นน้ำหวานนะครับ
ค่ะ
จากนั้นหนึ่งปีผมจะได้สองลังละ
อะฮะ
แล้วถ้าปีหน้าผมก็ได้อีกสองลังก็เป็นสี่ลัง
ขยายไปอีกเรื่อยๆ อา
ฉะนั้น เนี่ยเราเป็นเป็นเรื่องของกลไกการ การขยายพันธุ์แบบแบบง่ายๆที่เราจัดการกับเขาได้ง่ายนะครับเขา
ค่ะ อืม ค่ะคือถ้าสมมุติเราไม่เลี้ยงเขาเนี่ย เราก็ต้องรอบางที เอ่อ ผีเสื้อบินมา ผึ้งบินมา มาผสมเกสรให้
ครับ
แต่คราวนี้เหมือนเรามีคน คนงาน
ถูกต้อง
คอยผสมเกสรให้เราอยู่ภายในสวนของเราแล้วอ๋อ
ใช่ครับ เราจะ cover เขาได้ง่าย เพราะว่าเขามีพิกัดแค่สามร้อยเมตร ฉะนั้นผมมีชันโรงอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
บริเวณพื้นที่ผมสามร้อยเมตร เขาจะทำงานปรุงแต่งให้ธรรมชาติของของสวนผม ให้ผลไม้นะครับ ให้ดอกไม้ต่างๆ มีการผสมพันธุ์ มีการผสมเรื่องของอนูเกสร และรวมถึงเราจะได้น้ำหวานไว้รับประทาน
เห็นบอกว่าน้ำหวานเขาเนี่ยราคาดีด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อสูงกว่าน้ำผึ้งครับ
โอ้ นี่ไม่ธรรมดาเล
มีประโยชน์มากมากกว่าน้ำผึ้งโดยปกตินะครับถึงสองหรือสามเท่าด้วยซ้ำนะครับ
ย อืม ค่ะ
นั่นแหละคือคือความสำคัญเขา
อืม นอกจากชันโรงนะคะ ยังมีประโยชน์มากมายแล้วยังเป็นตัวชี้วัดอีกด้วยว่าถ้าเกิดสวนไหนเนี่ยมีชันโรงอยู่แสดงว่าสวนนั้นเนี่ยปลอดสารเคมีอันนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผมนะครับ
อ๋อ
ผ้าเนี่ยเราผ่านกระบวนการต้มทำความสะอาดไร้สารเคมีหรือแป้งต่างๆที่มันอยู่ในผ้าเรามาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สองก็คือเอาผ้าเนี่ย ไปไปไปทำสารช่วยติดสี ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมอะซิเตตผงฟู สารส้ม ซักตากทิ้งไว้สามวันแล้วเราพร้อมที่เราจะลงใบไม้ ก่อนที่จะลงเราก็นำผ้านะไปจุ่มน้ำ แล้วก็บิดให้หมาดๆแล้วก็เนี่ยค่ะ ต่อไปเราก็จะสลัด จัดผ้าให้ให้ให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนผ้ากลับเพื่อที่เราจะวางใบไม้จะสลับหน้าหลัง สีเขาไม่หนักไปด้านใดด้านหนึ่ง เพราะเราจะพับกลับไป ถ้าเราวางคว่ำๆไปหมด สีเขาจะมาหนักด้านเดียว เราก็จะจัดองค์ประกอบให้มันดูสวยงามแล้วแต่ความชอบความเหมาะสมอะไรเงี้ยก็ให้ดูสวยงาม แล้วก็วางไปจนเต็มผืนผ้านะคะ เพื่อที่ว่า ผ้าเราจะได้ไม่สีจะได้ไม่หาย งานนี้คือต้องช่วยกันหลายๆคน เพราะว่าถ้าผ้าแห้งแล้วสีมันก็จะไม่ค่อยติด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่นาใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห นี่กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ เห็นดูสนุกสนานกันเชียว
อ่า วันนี้เราทำผ้าพิมพ์ใบไม้ด้วยสีธรรมชาติ จะไม่มีสารเคมีเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะคือเราจะใช้ใบไม้ทั้งหมดนี้ให้มันเกิดสีขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะพี่นา
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วคือที่เราเห็นอันเนี้ยมันมันจะออกมาเป็นเป็นลายตามที่เราวางแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วเรารู้ได้ไงอะว่าเราจะต้องวางลายแบบไหน ต้องใช้ใบไม้อะไรสีมันจะออกมาเป็นสีอะไรอะคะ
อันนี้ก็อยู่ที่เราจินตนาการว่าเราต้องการให้ให้ผืนผ้าเราออกมาเป็นลายอะไร อย่างเช่นใบสักเขาจะให้สีม่วงเข้ม
อ๋อ ค่ะอืม
สีม่วงอ่อนอะไรก็แล้วแต่ใช่ค่ะ
อันนี้ใบใหญ่ๆคือให้สีออกม่วง
นี้เราจะทำแบบตัวนี้เป็นหลักก่อนตรงกลางซ้ายแล้วก็ซ้ายขวา
ๆค่ะ
แล้วที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ก่อนที่เราจะได้อ่าวางใบไม้ตามสิ่งที่เราคิดเอาไว้เราต้องมีการแบบเหมือนวาดออกแบบอะไรอย่างงี้ก่อนไหมคะพี่นา
เคยครั้งแรกอะเคยวาดออกแบบ แต่พอเราทำไปเราเกิดเขาเรียกว่าเหมือนกับชำนาญอะเราทำแบบนี้แล้วก็เรารู้แล้วว่าใบสักให้สีอะไร
อา
ใบคูณให้สีอะไร
ค่ะ
ดาวกระจายให้สีอะไร ดาวเรืองให้สีอะไร เพกาให้สีอะไร กัญชาให้สีอะไร เราก็จะรู้ว่าเราจะวางอันนี้ไปทางไหน
อันนี้มีใบกัญชาด้วยใบกัญชาก็ได้เหมือนกันเหรอคะใบกัญชานี่คือให้สีอะไรคะพี่นา
ค่ะ ค่ะให้ ให้สีออกเหลืองค่ะ
อ๋อ
แต่เราจะเน้นเป็นยอดใบนะคะ
แล้ว อืมต้องใช้ยอดใบทั้งหมดเลยไหมคะ
ประมาณ ใช่ค่ะ ประมาณใบที่หนึ่งสองสามอะไรแค่
ทำไมต้องเป็นยอดใบอะคะ
เพราะว่ายอดใบเนี่ยเขาจะให้สีใบล่างๆลงมาของต้นไม้เนี่ยเขาจะไม่มีเม็ดสีแล้ว
อ้าวเหรอพี่นารู้ได้ยังไงว่าแต่ละใบอะมันให้สีอะไรบ้างอะ
อืม ตอนแรกก็คืออาจารย์อาจารย์บอกว่าสีนั้นให้สีนี้แล้วเราเราเราก็ทำไปทดลองไปด้วย แล้วก็ไปเก็บ
อ๋อคือก่อนหน้านี้ไปไปเรียนมาก่อนด้วยอืมแล้วหลังจากนั้นก็คือมาทดลองเพิ่มเติมเองแล้วคือตอนที่เราทดลองนี่เราทำยังไงคะพี่นา
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ทำเนี่ยเรื่อยเลย
อ๋อเท่ากับว่าบางครั้งที่เราเอาบางใบมาทำก็อาจจะไม่ได้สีเหมือนกัน
ใช่
บางทีก็ได้ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ แล้วแต่ละฤดูก็ให้สีไม่เหมือนกัน แม้แต่ใบสักที่เคยให้สีออกม่วง
อืม ค่ะ
พอบางฤดูเขาก็จะออกสีแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอเป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะเอ่อความชื้น
อ
ความชื้นืในในดิน
ม ชุดที่พี่นาใส่เนี่ยไม่ใช่ว่าผ้าเนี่ยเป็นสีเหลืองนะคะแต่ว่าเราใส่พวกใบไม้ดอกไม้ต่างๆไปก็เลยออกมาเป็นสีแบบเหลืองอ่อนทั้งผืนเลยอืมเออหนูเห็นบางใบค่ะบางใบก็วางหงายบางใบก็บางวางคว่ำอ่ะพี่นา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันมันจะได้ balance สีกัน เพราะว่าเราจะมีการพับอันนี้ขึ้นไปค่ะ
อืม อ๋อหนูเข้าใจแล้วอย่างสมมติเสื้อที่พี่นาใส่ถ้าเกิดว่าสมมติเราวางใบเนี้ยติดติดติดกันเยอะๆอะมันก็จะออกมาแบบเป็นสีเนี้ยเป็นพืชเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยต้องมีวางสลับอ่อนแก่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และอย่างตอนนี้นี่ถือว่าเราทำลายของเราได้เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะพี่นา
เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับผ้า
กลับผ้า
พลิก ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ คือ
ต้องให้เขาตึงด้วย
มันผืนใหญ่ ต้องช่วยกันทำ
โอ้ดีนะคะเรียกได้ว่าเหมือนเป็นกิจกรรมที่ทำคนเดียวไม่ได้นะ
ใช่ ใช่เป็นงานแบบว่าใช้ความสามัคคี ใช้แบบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
อ๋อ ใช่
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ
อืม
วางพลาสติก
ค่ะอ๋อเอาพลาสติก
กันสี กันสีที่ที่อยู่กับผ้าเนี่ยค่ะ เขาจะซึมมาเปื้อนกัน
ค่ะ อืม
พอเราวางพลาสติกเสร็จแล้วเราก็จะหาอะไรที่มันหนักๆมาทับเพื่อให้สีเขาติด
ค่ะ อา อา โอ้โฮ
นี่ค่ะ ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บไหมคะ
ค่ะ ต้องใช้แรงด้วยนะคะเนี่ย
ต้องใช้แรงมาก
ต้องออกแรงด้วย
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราครบรอบเราก็จะม้วน ปกติเราก็จะใช้ สายยาง
สายยางเหรอคะอ๋อ
อันนี้ที่เราใช้สายยางเพราะว่าเขาโค้งได้ มันก็จะเข้าซึ้งที่เราจะนึ่งได้
ค่ะ อืม
นี่ค่ะ ตอนม้วนต้องม้วนให้แน่นนะคะ
ค่ะ
คือม้วนให้ให้ให้ใบไม้เขาไม่ไม่ขยับเขยื้อน
ค่ะ
ต้องพิถีพิถันเพราะว่าเราอาจจะทำให้ใบไม้เราเคลื่อน
อืม
ต่อไปก็ขั้นตอนการแรปเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนั้น
อา แล้วก็ต้องมีแรปอีกด้วยเหรอคะ
ค่ะ
น้ำเข้าคือสีเพี้ยนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ยังไม่เข้า <laughs> ใช่ค่ะ น้องจับเลย
ค่ะ อา
ตรงนี้ยัง
พอจบจากขั้นตอนนี้เสร็จเราก็คือเอาไปนึ่งทำไมต้องนึ่งคะพี่นา
เอาไปนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ทำให้สีที่อยู่บนใบไม้เนี่ย
ค่ะ
เขาซึมลงสู่ ผืนผ้า
อืม แล้วคือพอหลังจากนึ่งเสร็จก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะยังแต่ยังไม่เสร็จดี
อืม
ชั่วโมงครึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเปิดผึ่งผึ่งลมผึ่งในที่ร่ม
ค่ะ อืม อืมต้องในที่ร่มด้วย
ผึ่งในที่ร่มสามวัน
โอ้โฮ อีกสามวัน
อีกสามวันแล้วเราถึงเอามาซัก
ถ้าเกิดว่าเราผึ่งในที่ที่มีแดดมันทำให้มีผลต่อสีเราไหมคะ
มันเขาก็จะ กัดสีของเราไป
อา
เสร็จแล้วก็ไปซักวิธีการซักก็คือต้มต้มน้ำต้มน้ำเกลืออุ่นๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาผ้าลงไปแช่แล้วเราก็ซัก
อา
ซักจนสีเขา หมด
ค่ะไม่ให้มีสีตกออกมา
ค่ะเขาเรียกสีส่วนเกินแล้วทีนี้สีที่เหลือนี่ก็จะเป็นตัวจริงละ
อืม ซักไปนานๆมันจะสีจางลงไหมคะ
สีมันจะซอฟไปตามกาลเวลาเพราะอันนี้เป็นสีธรรมชาติ
อา
แต่ก็ไม่ใช่ว่าห้าวันสิบวันมันก็อยู่ได้เป็นปี
หลายปีอยู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
่อืมโอเคค่ะอะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็เห็นวิธีการทำผ้าพิมพ์ใบไม้ไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมกับพี่นาค่ะ หรือว่าคุณลัคนามิ่งไทยสงฆ์นั่นเองนะพี่นาถือว่าเป็นประธานกลุ่มในการทำงานผ้าพิมพ์ใบไม้นี่เลยใช่ไหมคะทำไมถึงสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานผ้าพิมพ์ใบไม้นี้อะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อันนี้มันชอบชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะได้ทำพอดีที่ศูนย์จากชลบุรี ศูนย์พัฒนาศักยภาพสตรีและผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
เขามาที่ชมรมผู้สูงอายุเพื่อที่จะมา ให้ความรู้กับผู้สูงอายุทำผ้าพิมพ์ใบไม้เนี่ยค่ะ เลยสนใจก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เรียนช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงโควิด
อา
ไม่มีไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
มันเป็นเวลาว่างของเราที่เราไม่ได้ไปออกไปนอกสถานที่ไปที่อื่นค่ะ ก็เลยก็เลยได้มีโอกาสได้เรียน
อืม แล้วพอคราวนี้เราไปเห็นได้ยังไงว่าเขามีการทำแบบนี้ด้วยอะคะ
เคยเห็นใน YouTube ในอินเทอร์เน็ต
อืม
ใน
ค่ะ
พวกอะไรที่เขาส่งมาเนี่ยค่ะแล้วก็เกิดความสนใจ
อะฮะ
แล้วเราก็เล็งเห็นว่าในพื้นที่ของเรา
อืม
มีต้นไม้เยอะ มีใบไม้ที่ที่อื่นเขาไม่ค่อยมีกันด้วยหลายอย่างเนี่ยค่ะ เราก็เลยสนใจ
อา คือนอกจากเรื่องของความสนใจที่ว่า เฮ้ย มัน มัน มันน่าจะเป็นอีก อีกหนึ่งกิจกรรมเนาะที่เราสามารถทำได้ ตอนนั้นมองไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วยไหมคะ หรือแค่ความชอบอย่างเดียวเลยคะพี่นา
อ่ามองไปถึง สิ่งแวดล้อม
อา
ไปเชื่อมโยงกับ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมที่สวนทองมน
ค่ะ อา
ซึ่งเราก็เป็นสมาชิกอยู่ที่นั่นส่วนหนึ่ง
นี้อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะอยู่ฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็เปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นฐานเนี่ยป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อ๋อ ทำไมถึงคิดว่าสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราชอบตรงนี้เนี่ย ทำงานผ้าพิมพ์ใบไม้มันถึงไปเชื่อมโยงกับสวนทองมนนะคะ
อืมก็อันนี้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยใบไม้มันก็เกิดจากธรรมชาติเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ไปทำลายไปอะไร ก็ดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็บางคนเนี่ยเขาแพ้ แพ้พวกสารเคมีอย่างเสื้อผ้าบางคนเนี่ยเขาจะใส่ไม่ได้ก็ก็มีเราก็เลยสนใจ
อืม
เราก็ตอบโจทย์คนที่แบบ รักษาสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บ้านมีผึ้งชันโรง
อา
เราปลูกดอกไม้อยู่แล้วเพื่อให้ผึ้งชันเป็นอาหารของผึ้งชันโรงเราก็ถือโอกาสเนี่ยเอาดอกไม้ส่วนที่เรามีเนี่ยมาทำผ้าพิมพ์ใบไม้
อืม คือได้ทั้งใบไม้แล้วก็ดอกไม้เลย อย่างที่เราเห็นขั้นตอนการทำไปเมื่อสักครู่นี้อะนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วพอเราได้ไปเรียนรู้แล้วเนี่ย ตอนนั้นมันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะพี่นา
ยากมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
<chuckles> ยากมากเลยใช่ไหมคะ <chuckles>
<laughs> เป็นอะไรที่ใหม่อุ๊ยจะวางยังไง
เออ
จะจะทำยังไงมันจะสวยไหมมันจะติดไหมมันเกิดความกังวล
เออ
พอทำไปสักหลายๆรอบมันก็เกิดความมั่นใจ
อือฮึ
ทีนี้เราก็สามารถถ่ายเทองค์ความรู้ที่ร่ำเรียนมาแล้วก็ที่ทำมาเนี่ยให้กับบุคคลภายนอก
อา
ให้กับนักเรียนนักศึกษา
ตอนนั้นตอนที่อบรมก็ยังรู้สึกว่า โอ้โฮ มันยากเนาะ ขั้นตอนมันเยอะ แต่ก็ ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากที่จะทำต่อให้เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
เราเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้ชอบทำอะไรสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
อะฮะ อืมอือฮึค่ะ
ค่ะ
อย่างสีสันลวดลายที่เราเห็นบนผืนผ้านี้เนี่ยได้จากการที่เขาสอนเราหรือว่าเราไปศึกษาเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
อ่าอันดับแรกก็คืออาจารย์สอน
ค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกว่าใบนี้ให้สีอะไรสีอะไรเราก็จดจำไว้
อา
อ่าจากการที่เราได้ทำบ่อยๆเราก็ไปหยิบใบนู้นมาลองใบนี้มาลองอันนี้ให้สีมั่งอันนั้นไม่ให้สีมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืมก็คือเราก็มีการทดลองเองด้วย
ทดลองใช่ค่ะ
ค่ะอันไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าใบแบบเนี้ยดอกแบบเนี้ยมันทำได้ด้วยมีไหมคะ
ก็มีอย่างเช่นใบสาบเสือเนี่ยค่ะ
อืม
ใบสาบเสือเราก็ไม่คิดว่าเขาก็จะให้สีเขาก็ให้สีเหลืองสวย
อ๋อ
ใบกัญชา เออ
อ๋อใช่เมื่อกี้หนูเห็น
ไอ้กัญชานี่เราก็ปลูกไว้เลี้ยงผึ้งชะโลง ค่ะ
อ๋อ
ให้เขากินดอก
ผึ้งอารมณ์ดี
ใช่ <laughs> เราเรา
<laughs> นอกจากจะมีไก่ไข่อารมณ์ดีแล้วยังมีผึ้งชันโรงอารมณ์ดีด้วย
ใช่ใช่ค่ะเราก็ลองเอาใบมามาลงก็ก็ให้สีสวยอยู่ให้สีเหลือง
อืม ค่ะ อ๋อ คือเราสามารถเอามาทดลองกันได้หมดเลยแต่อันดับแรกเลยเราคิดเรื่องสีก่อนหรือคิดเรื่องลายก่อนว่ามันควรจะต้องมีใบลายแบบนี้ใบลายแฉกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็กำหนด อ่า คิดเรื่องลาย
อา
แล้วค่อยมาหาสี
อื
เราจะให้เป็นดอกอะไรก็ว่าไปหรือจะไม่ไม่เป็นดอกก็ได้ให้แบบ
ม ค่ะ
สเปะสปะก็ได้
อาถ้าเกิดแอบถามในเรื่องของมุมมองการออกแบบของพี่นานะคะในหนึ่งผืนมันควรจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะคะ
ที่ลงไปไม่ควรจะต่ำกว่าสามสี
อาหลักๆใช่ไหมคะหลักๆไม่ควรต่ำกว่าสามสีถ้าเกิดมันมันน้อยกว่ามันก็จะทำให้ดูแบบ
ใช่
plain ๆพื้นๆไปหน่อย
ใช่ค่ะมันมันดูแบบ
ดูไม่ค่อยมีสีสัน
ใช่มันไม่ดึงดูดแบบสายตาคนที่มองเห็น
อา อืมแต่อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นตอนที่การวางลวดลายต่างๆเราก็ต้องหาจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเด่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจุดที่เหมือนกับว่าอย่างเช่นใบใหญ่
ใช่ค่ะ
วางตรงกลางอันนี้คือเป็นเป็นหลักการ
ใช่ค่ะ หลักการอันนี้เป็นหลักการ
อา
เป็นหลักการ
แล้วก็มามาต่อยอดคิดลวดลายอื่นๆเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ผ้าผืนนั้นจะไปใช้
ทำอะไร
ในงานอะไร
อา
อย่างถ้าเราไปตัดเอี้ยม
ค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องเลือกว่า เป็นดอกหรือเป็นลายเราก็จะวางวางยังไงก็ได้ให้ใบไม้เต็มผืนไปเลย
อืม อืม
แค่แบบไม่ให้ต้องมีช่องว่าง
นี่ อย่างนี้ที่หนูเห็นนะก็จะมีทั้งใบใหญ่ใบเล็กแล้วก็มีหลากหลายสีสันเด่นๆเลยก็จะมีตัวผ้าเนี่ยจะเป็นออกสีเหลืองๆค่ะ
ใช่ ไอ้ที่ผ้าเหลืองอ่ะ มันก็ได้จากการที่ตอนที่เราเอาไปซัก
อา
สีสีที่จะส่วนเกินเนี่ยเขาก็จะซึมมาใส่สังเกตดูเห็นไหมคะผืนนี้ยังไม่ได้ซัก
อ๋อ
ขอบก็ยังขาวอยู่
อืม คือเรียกง่ายๆคือสีที่เราย้อมมาจากธรรมชาติเนี้ยมันตกใส่ผ้าของเรา
ใช่ใช่
มันก็เลยได้ออกมาเป็นสีที่สวยแบบนี้
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อ๋ออันนี้คือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขาเขาสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนหยิบยืมความงดงามของธรรมชาติมามาทำกับสิ่งแบบนี้นะคะมันก็ถือได้ว่าได้ออกมาเป็นสีสันที่สวยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นการยืดความสวยงามของธรรมชาติออกไป
อืม ค่ะ
อย่างดอกดาวกระจายเนี่ยเขาก็จะอยู่สองวันสามวันแล้วเขาก็จะโรยลาแต่ถ้าถ้าเขามาอยู่บนผืนผ้าเราเนี่ยเขาก็จะอยู่ไปอีกยาวนานหลายปี
อา อืมค่ะเอ่อปกติแล้วเนี่ยเวลาพี่นาทำก็คือเราจะทำเป็นผ้าเป็นผืนๆหรือว่าทำเป็นยังไงคะในการจำหน่าย
อ่าเริ่มแรกก็คือทำเป็นผ้าพันคอ
อ๋อ
ผ้าพันคออย่างผืนเนี่ยใช่ค่ะ
นี่แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่เขาจะมีแบบเป็นชายอย่างงี้ด้วยนะ
ค่ะทำผ้าพันคอทำผ้าเช็ดหน้า
ผูกๆ อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็มาทำเป็นผ้าผืนใหญ่เพื่อที่จะเอาไปตัดเย็บ
ค่ะ อืม
เป็นกระเป๋า
อืม
เป็นกระเป๋า
ค่ะ
ใส่แก้วเฮติอะค่ะ
อา
ที่อื่นเขาก็ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ คือทุกวันนี้หลายคนเขาก็เอ่อพกกระติกน้ำแก้วน้ำส่วนตัวกัน ก็ต้องมีถุงสำหรับใส่เพื่อช่วยในการหิ้วได้ง่ายขึ้นถามนิดนึงว่าทำไมพี่นาถึงเลือกทำเป็นเอี้ยมเป็นกระเป๋าล่ะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าของผืนผ้าเราแล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าจะทำแต่ผ้าอย่างเดียวเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย
ค่ะ อา ซึ่งในกลุ่มก็คือตัดเย็บกันเอง
ๆใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือจะมีฝั่งที่เขาเรียกว่าเหมือนทำทำลาย
พอพอมีองค์ความรู้แล้วก็เขาเย็บผ้าเป็นเย็บจักรได้อะไรเงี้ยก็มาทำ
อา ก็เหมือนช่วยช่วยเสริมในเรื่องของเอ่ออาชีพแล้วก็รายได้ได้อีกทางหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอย่างปัจจุบันนี้ที่นี่เองมีเปิดอบรมด้วยเปล่าคะ
มีค่ะ มีก็เปิดคนมาเรียนอย่างเป็นผ้าผืนใหญ่เราก็จะคิดผืนละห้าร้อยผืนเล็กเราก็จะร้อยกว่าบาทอะไรแล้วแต่
อืม อา อ๋อทำกันแบบนี้ทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวัน
อืม
เพราะว่าเราว่างไม่ทุกวันอยู่แล้ววันไหนเราเราว่างหรือว่าเรามีใบไม้หรือแดด
อ๋อ
คือมันใช้องค์ประกอบหลายอย่างหลายอย่างใบไม้ก็มีส่วนถ้าเราไม่มีใบไม้เราก็ทำผ้าไม่ได้
ค่ะ มันต้ององค์ประกอบหลายอย่างเนาะ ค่ะ อืม
ในในช่วงเมื่อต้นปีมันแล้งมากไม่มีใบไม้
มันแห้งเนาะ
ก็ก็งดทำมาสองเดือน
อ๋อ
ค่ะ ในช่วงไหนที่เราว่างเราก็จะนัดเจอกันคือเราก็จะมีกลุ่มไลน์ของเรากิจกรรมวันนี้จะทำอะไรเราก็ลงในในไลน์ใครมีใครมีเวลาก็มา
อืม ใครที่เป็นสมาชิกแล้วก็วันนั้นว่างตรงกันพอดีเราก็ชวนกันมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชอบในสีสันของแต่ละใบนะคะ แต่ละใบเขาจะได้สีไม่เหมือนกันค่ะ พอมาทำก็ได้พบปะเพื่อนฝูง ค่ะ มีความสุขค่ะ เอาไปขายมีรายได้เพิ่มมาช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ทีแรกบอกตรงๆ ไม่อยากมาไม่อยากทำแต่พอทำไปแล้วชอบ ชอบค่ะ รักค่ะ <laughs>
เดิมเลยก็เป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านเฉยๆนะคะ ก็อยากจะมาสังคมกับเพื่อนๆ พอได้มาเจอมาเรียนรู้แล้วก็รักในแสงสีของใบไม้ค่ะ รักธรรมชาติ เห็นแล้วก็หลงไหลในธรรมชาติของเขาค่ะ แล้วก็ได้พบปะเพื่อนฝูงด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นช่างตัดเสื้อ และคราวนี้มองผ้าออกว่าเราจะทำ ออกมาแบบไหนได้ถึงจะสวย ให้สีออกมากับเนื้อผ้าของเราที่เราทำเนี่ย มีความสดสวยและงดงามมากค่ะ ทำทำได้ออกมาคือภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก
อาชีพจริงๆก็คือเย็บผ้างานควิลที่ใช้ผ้าญี่ปุ่นนะคะคราวนี้พอมาเห็นตัวใบไม้มันให้สีที่สดสดกว่า แล้วก็ อยากจะลองเอาผ้าพวกนี้มาเย็บกระเป๋าดู คิดว่าถ้าไปหาซื้อเนี่ยต้นทุนมันจะสูงสู้ผลิตเองดีกว่า ก็เลยมาลงเรียนกับพี่ๆเขาค่ะ แต่มาทำตรงนี้เราได้ทั้งเพื่อนและเราก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่หาในพื้นที่ของเราได้และมาทำรวมกันในครอบครัวได้ซึ่งหลานเป็นคนที่คือมีสมาธิสั้นใช่ไหมคะให้เขาเลี่ยงออกจากโทรศัพท์อะค่ะคือว่าไม่ให้เขาสนอยู่ใน ในเทคโนโลยีตรงนี้เยอะเพื่อแบ่งเวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
พี่นาแล้วแบบนี้ถ้าสมมติมีคนมาเรียนรู้ที่ที่ศูนย์ของเราแล้วก็มีมีการเอาไปทำต่อยอด จะรู้สึกว่ามันเป็นคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่คิดหรอกค่ะยิ่งอยากให้คนทำกันเยอะๆ ไม่เคยคิดเลยเราก็ไปก๊อปคนอื่นเข้ามาเหมือนกัน
เออ เออ
ต่อแบบง่ายๆเลยนะ
เออ ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นนี่เราก็ต่อต่อมาจากคนอื่นทั้งนั้นเลยเราก็ไปดูคนอื่นเข้ามาก่อนเลียนแบบคนอื่นเข้ามาแล้วเพียงแต่เราฉีกแนวออกไปว่าไม่ให้เหมือนใคร
อืม อือหือ อืม อือหืออืมก็เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การก๊อปปี้หรอกเป็นการนำเอาองค์ความรู้ไปต่อยอดเป็นลักษณะของแต่ละคนแล้วถ้าถามว่าจุดเด่นของเราล่ะคะพี่นาคิดว่าคืออะไร
นี่ค่ะ ใบไม้มันที่มันก็มีความสวยงามเฉพาะถิ่นอยู่แล้วสีสันมันก็จะไม่ไม่เหมือนกัน
อืม
นี่ค่ะก็จุดเด่นของเราก็คือสีสันใบไม้ของเราสดใส
แล้วงานเดิมอ่ะที่บอกว่าทำเกี่ยวกับดอกไม้พวงหรีดต่างๆยังทำอยู่ไหมคะ
ยังทำอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าอันนี้เป็นของตำบลเลย เป็นเป็นกลุ่มอาชีพของตำบลเพราะว่าในในในพื้นที่ในตำบลเราเนี่ยถ้ามีการเสียชีวิตเนี่ยเขาจะสั่งพวงหรีดจากของเรา
อืม อ๋อ อืม
ค่ะอันนี้ก็คือขาดไม่ได้ก็ทำเราก็ทำเวลาว่าง
อ๋อ
คือเราอะทำงานหลายอย่างเราต้องแบ่งเวลาวันนี้ทำอันนี้วันนี้ทำอันนี้มีเลี้ยงผึ้งชันโรงอันนี้ก็ถือว่าเราไม่ต้องดูแล
ค่ะ
แล้วก็มีเลี้ยงไส้เดือนอีก ธุรกิจเราเยอะนะ
นี่เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าพี่นาทำอะไรบ้าง
ผ้าพิมพ์ใบไม้นี่ตัวใหม่เป็นธุรกิจใหม่เป็นกลุ่มใหม่
ค่ะ อ่า นี่
แล้วก็กลุ่มเก่าก็มีกลุ่มทำดอกไม้จันทร์
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มเลี้ยงไส้เดือนรักโลก
อ่า
ที่ทำอยู่
คราวนี้ค่ะให้พี่นาช่วยฝากหน่อยดีกว่าสำหรับสิ่งนี้ก็คือการทำภาพพิมพ์ใบไม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่นาด้วยแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีหลายคนเลยอาจจะยังไม่เคยเห็นผลงานที่ออกมามีความสวยงามจากธรรมชาติแบบนี้ค่ะมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างคะพี่นา
หันมาดูแลสิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมก็คืออะไรก็ได้ที่มันอยู่รอบๆตัวเราทำในสิ่งที่มีแล้วทำในสิ่งที่ที่เรามีเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์มองหาคุณค่าของสิ่งนั้นๆเพื่อเพิ่มมูลค่าค่ะ
อ่า
มองหาคุณค่าแล้วก็เพิ่มมูลค่า
อ่ามองหาคุณค่าจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่าโดยการที่ทำให้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มีความยืนยาวมากขึ้นและที่สำคัญก็คือสร้างรายได้ได้อีกด้วยนั่นเองนะคะขอบคุณพี่นามากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกชื่นชอบผลงานภาพพิมพ์ใบไม้ของพี่นามากๆเลยขอบคุณด้วยนะค
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการคมคิดคนเกษตรแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คนเกษตร คมคิด คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี